บานมีแน่สิทธิ์เสยยกที่3แม่เบนออูมาแล้ว
มา
ดูว่าจะใส่สูตรผูกไทยนั่งเบนได้ไหมเอาดู
เดินสาดด้วยแข้งนะครับทางด้านเพชรสองคม จับได้เสียบด้วยเข่าขวา แม่แข้งขวาจังหวะก่อนจากแข้งขวาหน้าท้อง สลับแทงด้วยเข่าครับ ไอ้ตัดพับนอก เอาถึงตัวแล้วครับ โอ้ แยก แต่เดิน กระทุ้งเข่าเอาดื้อๆนะครับเพชรสองคม โอ้ย ยกนี้เพชรสองคม อัดด้วยแข้ง โอ้ยเดินกระทุ้งด้วยเข่าครับ กรรมการแยกออกมา
ยกสี่ ขวาไปเพชรสองคม เทพนครขยับขยับ
ประเภทเรื่อยๆมาเลี้ยงเลียนี่ก็ เทพนครครับการยืนระยะดูครับโดนแข้ง
ประเภทอ่อนนอกแข็งในนะทั้งคู่
ยังเฉยครับยังเฉย
ซ้ายไปขวาคืน
ตรงนี้อยู่ที่เพชรสองคมครับ ยุบไม่ยุบหมดไม่หมด
แม่กลายเป็นคู่สนุกอีกคู่หนึ่ง
แต่ก็มีหมัด
ขวามาขวาคืนคุณก้อง
แกมีหมัดกระแทกนี่ครับเนี่ยเป็นอาวุธ เพชรสองคมต้องผลักออก เนี่ยครับหมัด กระแทกหมัดเมื่อไหร่นี่หน้าสะบัดแล้วครับ เพชรสองคม
ลอยหน้าลอยตาไม่ได้นะคุณก้อง
โอ้ย
ขวามาขวามาขวาคืนขวาไป
เอามาแล้วเข่าของ
ขวามา น่ารักแล้ว ถีบซ้ายสกัดไว้เพชรสองคม เอาขวามา เสียบคืนเทพนคร
อย่างที่บอก เนื้อหนังมังสาโดนบ่อยๆก็มีสิทธิ์ยุบ แต่ว่า เทพนคร มีโต้มีเถียง
สง หลวงปู่โชคกับ บ้านพุทธาทีมงานกำนันประเสริฐดู ยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายนะครับ เทพนครต้องเดินเข้าหาตามสไตล์3 หมัด 1 2เพชรสองคมถีบยันเอาไว้ มาถึงช่วงปลายๆแล้วครับ ยกสุดท้าย มวยมุมแดงครับ เพชรสองคมกอดิศรชนะไปโดยคะแนนหลังจากชกกันครบ5 ยก